บุคคลท่าอาวุธ ท่ากลับหลังหัน การปฏิบัติจังหวะที่หนึ่ง เมื่อได้ยินคำบอกกลับหลังหันจังหวะ ตึง ให้ผู้ปฏิบัติปฏิบัติในท่ายกปืนบังคับปืนให้แนบชิดกับขาข้างขวา พยายามให้ปืนตั้งตรงวางมือซ้ายอยู่ในลักษณะของท่าเรียบอาวุธ เปิดปลายเท้าขวาสูงจากพื้นเล็กน้อยโดยพยายามกดส้นเท้าให้ตึงอยู่กับที่ แล้วหมุนตัวไปทางขวาจนได้180องศา โดยการใช้ส้นเท้าขวาเป็นจุดหมุน ขณะเดียวกันนั้นให้เหวี่ยงขาซ้ายไปทาง ซ้ายตามจังหวะของการหมุนตัวและเมื่อหมุนไปได้180องศาให้นำปลายเท้าซ้ายไปแตะไว้ที่พื้นด้านหลังให้เสียงไปด้านซ้าย ส้นเท้าเปิดขาเหยียดตึง ในขณะที่หมุนตัวนั้นลำตัวจะอยู่ในลักษณะท่าตรง เมื่อหมุนตัวแล้วน้ำหนักตัวจะตกอยู่บนเท้าขวา เมื่อได้ยินคำบอกกลับหลังหันจังหวะ 2ให้ผู้ปฏิบัตินำส้นเท้าซ้ายมาชิดกับส้นเท้าขวาในลักษณะของการอัดส้นเท้าอย่างแข็งแรงพร้อมปฏิบัติในท่าปืนลง กลับมาอยู่ในท่าเรียบอาวุธและเมื่อสิ้นสุดการปฏิบัติให้ปฏิบัติในท่ายกอก กลับหลังหันจังหวะ ตึง จังหวะ 2กลับหลัง หัน